ผู้ผลิตรถยนต์ EV จากค่ายยุโรปนะครับกำลังหาทางลดต้นทุนในการผลิต เพื่อที่จะสู้กับค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนให้ได้ โอ้นี่เป็น mission เลยนะ เพราะว่าที่ผ่านมาอย่างนี้ครับ อธิบายว่า
ครับ
ตลาด EV เนี่ยมันออกมาแรกๆ ทุกคนยังจับทิศทางไม่ถูก
อ่าฮะ
ทุกคนก็จะพยายามแบบบางเจ้าบางยี่ห้ออย่างทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็จะไม่เน้นเนาะเน้นแบบว่า EV แบบหรูๆ
ครับ
ใส่วัสดุดีๆ ใส่สเปคเยอะๆให้วิ่งได้ไกลๆอะไรเงี้ยสุดท้ายราคามา
ครับ ครับ
2-3 ล้าน
ครับ
ขายไม่ค่อยดี
ครับ
ขายไม่ค่อยดี ทางฝั่งจีนก็มาเน้นถูกเลย
อ่าฮะ
นะประสิทธิภาพก็ประมาณนึงแบตเตอรี่ วัสดุคุณภาพก็ประมาณนึง แต่เอาราคาไว้ก่อน
อ่าฮะ
สุดท้ายตลาดเหมือนมันปรับเข้าที่เข้าทางจนตอนนี้ทุกคนเห็น
ครับ
direction แล้วว่าคนที่ซื้อรถไฟฟ้า เน้นเรื่องราคามาเป็นที่หนึ่ง
อือฮึ
ตอนนี้ผู้ผลิตค่ารถยนต์จากทางฝั่งยุโรปก็เลยต้องเน้นแล้วว่างั้นเราก็ต้องสู้กับจีนในเรื่องของราคา
ครับ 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 ครับ
เขากำลังตั้งหน้าตั้งตาจะทำแล้วนะครับ
อ่าฮะ
มาดูว่ามีใครบ้างที่กำลังจะเตรียมตัวที่จะสู้กับจีนนะครับ ว่าจะทำยังไงให้ราคาสู้รถยนต์จีนได้
ครับ
นะฮะมาถึงเลยคุณปาเมอร์
อ่าฮะ
อันนี้เป็น CEO ของ Aston Martin
เคยเป็น
เคยเป็น
CEO ของ Aston Martin ครับ
คุณปาเมอร์บอกว่ามีผลิตภัณฑ์ของบริษัท Blue Power
ครับ
ตัวเนี้ยแบตเตอรี่เท่าเดิมเนี่ยสามารถเพิ่มระยะทางได้ถึง
อือฮึ
60% เขาก็เลยคิดว่าเขาจะเอาสูตรของ Blue Power เนี่ยนะฮะ
ครับ
มาทำรถ EV ของเขา
ครับ
โดยที่ไม่เน้นระยะทางนะ ไม่ได้เพิ่มระยะทางขึ้นนะ
อือฮึ
ทำให้เขาสามารถใส่แบตเตอรี่น้อยลง
เล็กลงอ่า
แล้วรถถูกลงได้
ครับ
นะฮะ
ครับ
เน้นอย่างนี้เลยนะฮะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้เห็น
ครับ
EV วิ่งได้เป็นพันโลในปี 2 ปีนี้หรอก
ครับ
เราจะเห็นมันวิ่งได้เท่าเดิม 200-300 300-400 กิโล แต่ราคาถูกลง
ใช่ครับ ก็น่าจะเป็น mission หนึ่งเลยครับว่าพี่หลามสังเกตครับว่าจริงๆอ่ะมันมีเทรนด์การพัฒนาก่อนหน้านี้ยุโรปอ่ะ
ครับ ครับครับ
พัฒนารถ EV อะให้มันวิ่งไกล
ครับ
อย่างเจ้าโครงการโปรเจกต์ที่เอาแบตเตอรี่ของ EQS มาใส่อีกรุ่นหนึ่ง
นี่
ซึ่งสามารถทำให้เบนซ์คันนั้นอ่ะ วิ่งวิ่งได้ระยะทาง1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเขาก็ลองทำแล้วล่ะแต่พอทำแล้วเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
มันในชีวิตจริงอ่ะ1,000 กิโลมันสำคัญเหรอ ที่จะต้องวิ่งกัน
เอาจริงๆเราก็ไม่ได้วิ่งยาวๆพันโลทุกวัน
<laughs> ถูกฮะคือชีวิตจริงๆแล้วจากที่ผมเคยคุยมาเนี่ย
ถูกไหมฮะ
พฤติกรรมการใช้ของคนยุโรปอ่ะเขาใช้แบตเนี่ยเขาชาร์จแค่ว่าพอใช้
อืม อืม
หรือใช้ในช่วง range ที่บอกว่า 10-80%ซึ่งเราจะคุยได้ยินเลยเสมอว่ารถไฟฟ้าจะคุยว่าคุณสามารถชาร์จตั้งแต่
อ่า
10-80%ในเวลา 20 นาที 15 นาที
อ่า
30 นาที
อ่า
เราจะได้ยินเขาคุยเรื่องนี้เพราะว่าพฤติกรรมการใช้ของคนยุโรปอ่ะ
ครับ ครับ
ใช้อย่างนั้นเขาไม่ได้ชาร์จมารอว่าเต็มร้อยแล้วเขาวิ่งเข้าไปเสียบชาร์จสมมติว่าวันนี้จะต้องใช้เดินทางสัก100
อ่า อืม
โลเขาวิ่งเข้าไปเสียบชาร์จเอาให้รถเนี่ยวิ่งได้สัก200
อ่า
โลเผื่อไว้หน่อยพอแล้วพอแล้ว
ยิ่งใส่แบตเยอะ
ครับ
ยิ่งเสียเวลาชาร์จเยอะยิ่งเปลืองค่าใช้จ่ายในการชาร์จ
ถูกครับรถเองก็มีเขาเรียกว่า performance เนี่ยตกด้วยนะเพราะว่า
ถูก
น้ำหนักของแบต
แบก แบกน้ำหนัก
แบบเหมือนคุณ ขับรถไปคันนึงครับคุณแบกข้าวของสัมภาระคุณไว้ในท้ายรถเนี่ย
ใช่ใช่
โดยที่จะขนไปทำไมไม่ได้ใช้ในเวลานั้น
แล้วผมเพิ่งรู้นะพี่ พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้า EV อ่ะ
ครับ
มันไม่มี CC อ่ะเวลา
อ่า
จะเสียภาษี
ครับ
ต่อภาษีรถยนต์รายปีอ่ะเขาดูจากน้ำหนักแทน
ครับ อ่าฮะมันก็จะเป็นผลพวงมาหลายๆอย่างเลย
มันไม่มีเครื่องยนต์นะ
อ่าซึ่งจะบอกว่าตรงนี้เองเนี่ยนี่ก็คือเลยเห็นว่าทางยุโรปเนี่ยเริ่มมีแนวคิดแล้ว
นี่
เริ่มมีแนวคิดที่ว่าจะทำยังไงให้รถคันนึงเนี่ยไม่ต้องมีน้ำหนักเยอะแบตเตอรี่ลูกเล็กแต่ไปได้ระยะหนึ่ง
นี่เจ้าที่สอง
ครับ
Stellantis เนี่ยบอกว่ากำลังสร้างโรงงานในยุโรปนะครับร่วมกับ
ครับ ครับ
CATL ซึ่งเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ในจีนนะฮะเขาบอกเขาจะทำแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต
อ่าฮะ แบตเตอรี่รายใหญ่ของจีนใช่ครับ ครับ
ราคาถูก
ครับ
นะฮะซึ่งจะเปิดตัวกับรถยนต์ไฟฟ้าซีตรองอย่างซีตรอง
อ่าฮะ
EC3 ตัวใหม่เนี่ย
อ่าฮะ
ราคาแค่ 23,300 ยูโรหรือว่าประมาณ
ครับ
24,540 ดอลลาร์ก็ประมาณ
ก็ประมาณ 800,000 กว่าบาท
800,000 ต้นๆนี่เห็นไหมซีตรองก็มาแล้วเห็นไหม800,000
ประมาณนั้น นะฮะ
ต้นๆโฟล์คสวาเกนหรือว่าเทสลาอย่างข่าวที่แล้วก็กำลังจะเตรียมทำเนี่ยผมว่าตอนนี้หลักชัยของราคารถไฟฟ้า
ครับ อ่าฮะ
EV นะอยู่ที่ประมาณ 800,000
จริงๆมันจะกลับไปย้อนยุคไปถ้าฝั่งยุโรปเนี่ยเราจะได้ยินว่ายุโรปยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยรถที่ได้รับความนิยมคือ
ครับ
Volkswagen
ครับ
เพราะอะไรเพราะ Volkswagen เนี่ยราคาเขาอยู่หลักแสนเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินไทยฮะคือไม่ถึงล้านเนี่ยเป็นรถเรียกรถประชาชน
ครับผม ใช่ ฮะ นี่
คนก็จะใช้กันเยอะแล้วก็ใช้กันแบบแพร่หลาย
ครับ ครับ
ซึ่งปัจจุบันรถไฟฟ้าอย่างที่บอกครับว่าพอเซ็ตราคาเข้าไปเราเห็นว่าอย่างฝั่งยุโรปเนี่ยเบนซ์บีเอ็ม
ครับ
ออดี้อะไรเงี้ยโฟกก็มีแต่ว่าราคามัน เครื่องมันจับต้องยาก
ใช่
นิดหนึ่งตรงนี้แล้วฝั่งจีนเปิดตัวใหม่ๆราคาจับต้องง่ายก็เป็นสิ่งที่คนหันมาสนใจ
นี่ ครับ
นะครับ
หรืออย่างบริษัทวันดีอันนี้เป็นอยู่ในพาโลอัลโตนะ
ครับ ครับ
ฮะวันดีนี่เป็นบริษัทผลิตแบตเตอรี่เขาบอกว่าเขามีเทคนิคใหม่นะครับ
ครับ ครับ
ในการที่จะเพิ่มขดลวดนาโนซิลิคอน
อ่าฮะ
ลงไปในแผ่นแอโนดของแบตเตอรี่
อืมอืมครับ
นะฮะแล้วมันทำให้ลดการใช้กราไฟต์ลงได้
ครับพี่
พอเพิ่มไอ้ขดลวดนาโนซิลิคอนนี้เข้าไปปุ๊บมันทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันใช้งานได้ไกลขึ้น
ครับ
วิ่งได้ไกลขึ้นแล้วค่าชาร์จก็ถูกลง
อืม ครับ
ต้นทุนทุกอย่างทุกอย่างก็ถูกทำให้ราคารถมันถูกลงได้
ครับ
นะครับมีหลายเจ้าเลยนะในนี้โอ้โหผู้ผลิตอย่าง
อ่าฮะ
NXP
ครับ
VKIM เนี่ย
วีคิมก็บอกมา
VKIM นี่ก็ไปพัฒนามอเตอร์เขาบอกว่าแทนที่มอเตอร์เนี่ยจะใช้แม่เหล็กที่เป็นแร่หายาก
ครับ อ่าฮะ
ในการทำแม่เหล็กมอเตอร์เขาบอกไปใช้ผงเฟอร์ไลน์หรือผงเหล็กแทน
ครับ ครับ
ดัดแปลงขึ้นมาแทนแล้วมันจะทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยราคาถูกลง
อ่าฮะ
มอเตอร์ก็เป็นอีกราคาต้นทุนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต้นทุนรถไฟฟ้ามีเขาเรียกว่ามีอยู่3โครงสร้างหลักเลยที่รวมมาง่ายๆเลยคือหนึ่งตัวรถ
ครับ นี่
คือโครงสร้างหลักแล้วแบตเตอรี่นี่คือชิ้นส่วนที่ใหญ่
ใช่ ใช่
รองมาจากแบตเตอรี่เนี่ยคือมอเตอร์มีแค่นี้ครับรถไฟฟ้า
ใช่มอเตอร์นี่มันเป็นตัวบอกกำลังของรถนะบอกคลาสของรถว่าคุณจะ
ครับ
long range คุณจะ dual motor คุณจะอะไรก็ตามแต่นี่เขาบอกว่าสุดท้ายนะ
ครับ ครับ
ถ้าใช้ไอ้ผงเฟอร์ไลน์กับผงเหล็กเนี่ยมาทำมอเตอร์แทนได้นะ
ครับ ครับ
มอเตอร์รถยนต์ EV อาจจะมีต้นทุนราคาต่ำกว่า500ยูโร
ครับ อื
ก็ทำให้ราคารถมันลงไปได้อีกนะเพราะสุดท้ายเราต้องการกี่แรงม้าพี่รถไฟฟ้า
ม ครับ
EV 200 กว่าแรงม้า
ก็เยอะแล้วนะ
ชิวแล้ว
ก็เยอะแล้วครับจริงๆแล้วสำหรับรถใช้งาน
สบายแล้วไม่ต้องไปมี500 600ไม่ต้อง
อ่ะมีเอาไว้ในกลุ่มเขาเรียกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์
เอาไว้ขิง
ในไม่ซุปเปอร์คาร์ไว้ในกลุ่มแต่ว่าหลักๆที่ใช้งานในถนนนะ
ใช่
พี่หลามผมว่า200กว่าเนี่ยก็เหลือเฟือแล้ว
สบายแล้ว
สบายสบายแล้วรถไฟฟ้า
นะฮะ
อ่าฮะ
นี่นะฮะอย่างตอนนี้ใน อังกฤษเนี่ยก็
ครับ
Dolphin BYD เขาไปบุกที่โน่นเนาะ
ครับ ครับ
เขาก็ไปเปิดราคาแบบ 33,000 US ที่โน่น
<laughs>
เห็นไหมฮะ
ครับ
ก็ไปเริ่มไปบุกตีคือตอนนี้จีนเริ่มตีเข้าไปในยุโรปแล้ว
ครับ ครับ
ฝั่งยุโรปเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นเป็นเจ้าแห่งการทำรถเนี่ยเขาก็เริ่มเดือดร้อนเขาก็ต้องสู้แล้วนะฮะหลายเจ้าก็สู้กันตอนนี้
ครับ ครับ
Ford GM นะฮะหลายบริษัท
ฝั่งอเมริกาก็เหมือนกันก็มีก็เรียกว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยฝั่งจีนก็บุกเยอะ
ใช่ ใช่ครับ
บุกหนักเหมือนกัน
นี่ฮะอย่างบริษัท
อ่าฮะ
Addionics นะ Addionics อันนี้สัญชาติอิสราเอลอุ้ยคนอิสราเอลเก่ง
ครับ ครับ
นะพัฒนาวัสดุแบตเตอรี่แบบใหม่
ครับ
อิเล็กโทรดเป็นทองแดงแล้วก็มีอลูมิเนียม3มิติแบบรูพรุนเฮ้ยเหมือนผ้าพันคอเฮ้ยเดี๋ยวเทคนิคใหม่เว้ยนะฮะแล้วมันทำให้ใช้วัสดุน้อยลง
อืม อืม <laughs> ครับ
นะฮะแล้วก็เพิ่มช่วง EV ได้ถึง 30% โอ้
อืม
โห อ่ะมองเห็นออกเลยนะครับว่าตอนนี้วงการรถ EV เนี่ยจะเน้นเรื่องของการลดต้นทุนลง
ครับ
ทำให้ราคารถถูกลงมากที่สุด
ครับ
แล้วก็ไปสู้กับค่ายรถจีนทั้งหมด
ครับ
นะฮะต้องดูว่าค่ายรถจีนเนี่ยจะใช้เทคนิคอะไรมา รับมือกับค่ายยุโรปอีก
อืม
นะฮะว่าเขาจะสู้กันยังไงโอ้แต่งานนี้สู้กันไปสู้กันมาผู้บริโภคได้ผลประโยชน์
ได้ประโยชน์ครับ